สวัสดีครับผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดงทรัพย์ดั้มซิ่งครับ มาติดตามการทำงานของทีมงานดงทรัพย์เจริญครับผม หน้างานของเราอยู่ที่อำเภอยางตลาดครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ โคกหนองนาพื้นที่สี่ไร่ครับผม วันนี้เป็นวันที่สามในการทำงานครับ เดี๋ยวมาอยู่กับช่างมิตรครับ มิเชลน้อยร้อยเอ็ดครับ เดี๋ยวจะพาชมผลงาน ว่าพื้นที่สี่ไร่เนี่ย เราทำอะไรไปบ้างแล้วครับ ตอนนี้ก็กำลังทำเกาะฮะ เป็นเกาะ ทำซุ้มเล็กๆฮะตรงนี้ ฝั่งนี้ก็ถอยดินครับ ต้องรอสูบน้ำบ่อใหญ่ครับ เป็นบ่อรูปหัวใจฮะ น้ำไหลแรงไหลดีมากครับ บ่อนี้ความลึกก็ประมาณสี่เมตรนะครับ เป็นสามตะพัก สองตะพักนะฮะ เป็นหนึ่งหนึ่งสองฮะ ไปโน่นแล้วครับ มีคลองไส้ไก่รอบไปโน่น สูบน้ำครับ น้ำเยอะ ขุดไม่ทันเลย รถแมคโคร น้ำนี่เป็นสีฟ้าเลยครับ สระรูปหัวใจนี่ประมาณสองงานนะครับ รถเป็นบ่อฟรีฟอร์มรูปหัวใจ ขนาดสองงาน มีคลองไส้ไก่ รอบสามด้านครับ พื้นที่ อ่า ลักษณะสี่เหลี่ยมคางหมู ลักษณะเป็นคางหมู ขุดนี่ประมาณเมตรกว่าๆก็เจอน้ำแล้วครับ เนี่ยน้ำดีมากครับ ช่างมิตรนี่ยืนเกาหัวแล้วครับ <laughs> ขุดแทบไม่ทัน น้ำวิ่งตามเลย ยิงคลองมานี่ก็จะมีหลุมขนมครก พักน้ำอีกทีครับ ตรงนี้ต้องเสียเวลาทอยหน้าดินนะ ทอยดินนะ บ่อใหญ่ <coughs> น้ำนี่เหมือนประปาแตกนะ โดนตาน้ำดีมาก เดี๋ยวไปดู ด้านล่างใกล้ๆกันนะ มือช่างมิกกัน เนี่ยครับ ขุดไปเจอน้ำเลย <coughs> นี่ครับ ใช้ปีกสโลปก็ได้ความสวยครับ ได้ความรวดเร็วในการทำงานนะ แต่ก็ต้องแลกกับ อะไร เข้ามาด้วย เราดัดแปลง บุ้งกีที่ไม่ใช่เดิมจากโรงงานนะ <laughs> ต้องยอมรับสภาพนะ เนี่ยครับ น้ำวิ่งตามเลย ติดบุ้งกีด้วยครับติดเนี่ย ช่างมีต้องได้ค่อยๆทำนะ คนขับต้องใจเย็นด้วยครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ครับ ติดตามการทำงานของทีมงานดงทรัพย์เจริญนะ ช่อง YouTube ดงทรัพย์ดัมซิ่งครับ ช่อง Facebook แฟนเพจนะ หจก.ดงทรัพย์เจริญครับ ขุดสะถมที่ขุดโคกหนองนาโมเดลฮะ เรารับงานทั่วไทยครับขอแค่ว่าท่านว่าจ้าง เบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หก แปด ห้า สอง ศูนย์ ครับ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดได้เลย ช่างมิตรจัดให้แบบเนียนๆครับ ตั้งแต่คุณมามีบ่อนี้เนี่ยที่น้ำวิ่งไล่ตามรถเลย น้ำออกบ่อเร็วมาก <coughs> เป็นเกาะน่าจะทำเป็นสะพานข้ามไป